โอเคครับ สวัสดีชาวต่อเรือทุกๆท่านกันด้วยนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเกมเรือของเราเนี่ย ได้มีทางด้านของตัวนี้ที่ผมแบบทำคลิปเมื่อวานจะเป็นตัว Winter Page ไปนะ แต่รอบนี้เนี่ยจะมี The Secret Page ไป ซึ่งผมไม่ได้กดเข้ามาดู จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟ test ของ Build a Boat ไว้ทุกคนอ่าแต่ถ้าคนไหนเนี่ยอยากจะลองเข้าไปเล่นเนี่ยแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะสำหรับคนไหนที่อยากจะลองเข้าไปเล่นเนี่ยอ่ะนี่เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงดูดิทุกคนเซิร์ฟหนึ่งเต็มยี่สิบคนเลยนะ
Wow.
คือบ้ามากนะ อันนี้คือตันเยอะมากๆทุกคนอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูกัน อันนี้คือผมกำลังเข้าเกมนะ ซึ่งผมจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่ว้าวมากๆเลยเพื่อนๆ คือมันมีสิ่งอะไรที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเอง แต่ว่าไม่รู้จะอัปเดตมาตอนไหน แล้วก็ข้างบนเนี่ยมีเขียนว่าเป็น test server นะ นี่ประมาณนี้ มันก็จะมีเขียนเกี่ยวกับบอกว่า อันนี้เนี่ยจะเป็นอ่าฟีเจอร์ที่จะมาในอนาคตหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งแล้วก็เป็นการบอกนะว่าการที่เราเนี่ยเซฟในเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมันจะไม่สามารถโหลดหรือว่า หรือว่าไปในเซิร์ฟปกติได้นั่นเองนะ แล้วก็ยังไงก็มีพวกแบบมีบั๊กหรือว่าหรือว่าอะไรเนี่ยก็สามารถ feedback ไปทางเกมได้นะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยมีการเพิ่มเข้ามาเป็นทางด้านของ Logic Gate Block แล้วก็ Display Block นั่นเองนะ อันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะ มีบล็อกเข้ามาเพิ่มถึงสองบล็อกนะ แล้วก็มีการแจ้งรายละเอียดอะไรต่างๆอ่ะ อันนี้ประมาณนี้ ยังไงลองมาดูกันได้นะทุกคน อันนี้จะเป็นการแจ้งต่างๆ แต่ว่าไฮไลท์ของคลิปนี้ไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้น ไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงนี้ทุกคน เปิด shop มาเลย เลื่อนมาดูข้างล่าง นี่
Wow.
มีบล็อกเข้ามาใหม่ถึงสองบล็อกเลยสำหรับบล็อกแรกเนี่ยก็คือบล็อกนี้นะ มันจะเป็นบล็อกที่มีการแบบต่อเหมือนวงจรไฟฟ้านะสำหรับบล็อกนี้สี่บล็อกราคาหกสิบสี่ทอง แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งจะเป็นบล็อกนี้นะสำหรับบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นการเหมือนเชื่อมต่อสีของบล็อกที่ connection กับบล็อกนี้นะ ซึ่งผมไม่เข้าใจความหมายเหมือนกัน อ่ะสิบหกบล็อกราคาเก้าสิบหกอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันดูดีกว่า ก็สำหรับคนไหนอยากเล่นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีน้องๆเนี่ยทักเข้ามาบอกใน Discord แล้วก็มีคนคอมเมนต์ในคลิปนั่นเองนะ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเซิร์ฟ test ด้วยนี่จะเป็นบล็อกใหม่ทั้งสองบล็อกเลย ซึ่งบล็อกทางด้านของสีขาวเนี่ยมีชื่อว่า Display Block นะ ส่วนบล็อกตัวเนี่ยมีชื่อว่า Gate อันนี้เดี๋ยวผมอยากจะทดลองอะไรดูสักนิดหนึ่ง อันนี้มันเปิดใช้ยังไง ผมไม่มั่นใจอะตรง setting ของตัวไขควงเนี่ยไม่มีอะไรนะ ส่วนตัวนี้เนี่ยมีนะ มี and or X O R แล้วก็ not อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหมายความว่ายังไงนะ ผมยังไม่ค่อยรู้นะ โอเค แต่ยังไงถ้าคนไหนได้มาลองแล้วเดี๋ยวก็รู้ อ่ะ ก่อนอื่น นี่เป็นการเชื่อมประมาณนี้ แล้วถ้าผมกดงี้ล่ะ อ่า ถ้ากดประมาณนี้ไม่มีอะไรนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ อ่า นี่ไง เฮ้ย อ๋อ นี่ไงบล็อกเปลี่ยนสีทุกคน เนี่ยบล็อกเปลี่ยนเป็นสีดำ แล้วอ่ะ ผมอยากรู้ว่าถ้าผมทาเป็นสีแดงล่ะ เฮ้ย จริงด้วย อ่า โอเค คือบล็อกตัว display เนี่ย มันจะเปลี่ยนสีไปตามบล็อกที่มัน connection นะ อ้าว แล้วถ้าผมแบบลบอันนี้ทิ้งแล้วผมเชื่อมต่อแบบนี้ แล้วผมทาตัวนี้เป็นสีดำ เอ้ยไม่ เป็นสีเขียวล่ะ อ่านี่ไง ก็เจ๋งนะก็เจ๋งนะเดี๋ยวมันน่าจะมีระบบอะไรเจ๋งๆเช่นแบบไฟดิสโก้หรือการแบบปรับเปลี่ยนสีหรือเป็น skill แบบพ่นไฟแล้วไฟเปลี่ยนเป็นสีฟ้าจากสีแดงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้เจ๋งนะ อ่าส่วนตัวนี้เนี่ยไอตัว gate เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าใช้ทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวผมลอง ดูดีกว่าสำหรับตัวผมลองเปลี่ยนเป็น not ดิ เฮ้ย not ทำไมสีสีขึ้น หมายความว่าไงผมลองวาง display ใหม่ เฮ้ย เฮ้ยมันทำงานเลยนี่นา เฮ้ยมันเหมือนมันทำงานเลยหรือเปล่าแป๊บหนึ่งผมลองเอาติ๊กออกก่อนอ่ะผมลองเอาติ๊กออกดูนะว่าว่าถ้าผมเอาติ๊กออกเนี้ยมันจะยังทำงานไหม เออเนี่ยเห็นไหมมันไม่เปลี่ยนสีทุกคนแต่พอเนี่ยที่ผมตั้งตัวนี้เป็น not อ่ะ มันแบบมันเหมือนว่ามันทำงานไว้เรียบร้อยนะอ่า ไปลองดู เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันสัญลักษณ์มันเปลี่ยนด้วยนะทุกคนสัญลักษณ์มันเปลี่ยนด้วยนะมี or มี เอ็กซ์ or and แล้วก็ not not นี่มันเหมือนแบบว่าจะรันตลอดนะอ่าแล้วไอ้พวกนี้ติ๊กได้เรื่อยๆอ่า โอเคโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดูอย่างนี้อ่ะถ้าผมติ๊กแบบนี้แล้วผมกดเปลี่ยนนะผมไม่มั่นใจว่ามันทำงานยังไงทุกคนหรือมันบล็อกมันยังไม่เสร็จก็ไม่มั่นใจนะน่าจะบล็อกยังไม่เสร็จมั้งอ่ะเดี๋ยวเราก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเช็คเพิ่มเติมมีด่านใหม่มาไหมเหมือนจะไม่มีด่านใหม่มานะทุกคน เหมือนจะไม่มีด่านใหม่มานะที่ผมดูตรงนี้เอ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลองไปดูที่กล่องสมบัติไว้ทุกคนว่ามันมีเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า อ่ะแล้วก็ทางด้านของตัว quest เนี่ยยังไม่เห็นมีอะไรนะ แล้วก็เหมือนในตัวคริสต์มาสเนี่ยก็ยังไม่ได้แอบเพิ่มเข้ามาในเกมนะโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูตรงกล่องสมบัติกันดีกว่าว่ากล่องสมบัติมีอะไรหรือเปล่านะทุกคนตรง setting ก็ไม่มีอะไรมาเพิ่มนะ ไปเลยทุกคนเราไปดูกันท้าย map กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหเกือบ เหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะกล่องสมบัติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรนะสำหรับตรงนี้ อ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหมือนเดิมตอนแรกผมคิดว่าทางแบบว่าตรงนี้เนี่ยมันจะแบบมีอะไรที่ แปลกๆนะอ่าอ่ะมีแค่บล็อกที่เพิ่มเข้ามานะทุกคนก็ไม่แย่ก็ไม่แย่สำหรับบล็อกใหม่ก็ไม่แย่เลยทุกคนสำหรับบล็อกใหม่แต่ว่าผมอยากจะ หาเงื่อนไขในการใช้มันอยู่นะผมอยากรู้จริงๆเลยว่าถ้าเราเอามันมาเชื่อมกันเองล่ะ อย่างเงี้ยเอาเป็นให้มันเชื่อมแบบ ต่อทอดมาอย่างงี้ดีกว่า อ่ะผมจะให้มันเริ่มตั้งแต่ฝั่งตรงนี้ ไปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ไปอันนี้ต่ออ่ะแต่ก่อนอื่นผมอยากจะลองเซตดูอ่ะถ้าเกิดว่าตัวนี้ปรับเป็น เอ็กซ์ อ อย่างเงี้ยแล้วถ้าผมเอาสวิตช์มาล่ะ อันนี้ แล้วก็ตั้งสวิตช์ให้เชื่อมแค่อันนี้ ก็เปิดหมดนะทุกคนอ่าแล้วรอบนี้ลองเอาเป็น อ ก็เปิดหมดนะอ่ะลอง นี้ เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ มี cooldown อย่างนี้ด้วยเหรอ ผมไม่เคยสังเกตเลย ผมผมผมไม่ค่อยได้ใช้อันนี้นะ ผมเลยไม่เคยสังเกตไอตัวนาฬิกาทราย อ่ะ เอ็กซ์ อาร์ ก็เหมือนกันนะ ก็รันเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่มั่นใจนะว่าใช้งานยังไงตัวนี้อ่ะผมไม่มั่นใจเลย มันน่าจะมีเงื่อนไขการใช้นะ แต่ผมแค่ไม่รู้เฉยๆนะ ไม่ก็ยังสร้างไม่เสร็จ มีอยู่แค่นั้นนะตอนนี้ เออ แต่รู้แค่ว่าเนี่ยมันเป็นเหมือนวงจรไฟอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นเหมือนวงจรไฟนะ เออ เหมือนวงจรไฟ เออ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราแค่แบบใช้เป็นบล็อกปุ่มอะแล้วเรากดเนี่ยมันจะแดงค้างไหม เรามาดูกัน อ๋อ มันก็ โอเค แดงแป๊บเดียว โอเค โอเค แล้วถ้าผมตั้งตัวนี้เป็น อ เงี้ย ก็แดงแป๊บเดียวเหมือนกันหมด ลองปรับเป็น เอ็กซ์ อาร์ เหมือนเดิมนะทุกคน เหมือนเดิมนะ บางทีอาจจะยังไม่ได้มีการทำอะไรกับบล็อกนี้หรือเปล่า แล้วถ้าผมตั้งให้มันเป็นบล็อก เอ่อ ตัวนี้เชื่อมมาหาตัวปุ่มล่ะ สามารถกดปุ่มได้ แต่ตัวนี้ไม่ได้ แต่ถ้าตัวนี้ทำงานล่ะ ปุ่มมันจะกดไหม ก็ไม่นะ ไม่ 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 โอเค คือไม่รู้ <laughs> ไม่รู้วิธีใช้ เฮ้ย ทุกคน ผมไปเจออะไรมาดูดิ พอผมวางประตูเสร็จปุ๊บ มันแบบมีการเชื่อมอัตโนมัติเลยนะ ไอตัวบล็อกเนี้ย ผมขอลองดูอะไรสักหน่อยนะ ถ้าผมเอาตัว ตัวนี้ เอ้ย ไม่ นี่มันเชื่อมกับประตูเลย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องให้เชื่อมกับบล็อกนี้ ปั๊บ เชื่อมกับประตูออก มันได้อย่างนี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าผมปรับตัวนี้เป็น อ ก็ยังเปิดได้ เอ็กซ์ อาร์ ก็ยังเปิดได้นะ มันแสดงว่ามันก็เปิดได้หมด หรือเป็นเพราะว่าผมเป็นเจ้าของหรือเปล่า มันเลยเปิดได้หมด ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ทุกคน ผมก็ยังไม่ค่อยรู้วิธีการใช้งานของสองบล็อกใหม่เท่าไหร่ ยังไงทุกคนเนี่ยลองมาใช้กันดูนะ ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรจริงๆอะ ถ้าคนไหนเนี่ยรู้วิธีใช้เนี่ยยังไงเนี่ยมาบอกกันด้วยนะ ผมอยากอยากรู้วิธีใช้งานเหมือนกันนะ จะได้แบบเอามาลองเล่นกันดูนะ เอ๊ะทำไมสีไม่เปลี่ยน หรือว่ามันไม่เชื่อม โอ้นี่ไงมันไม่เชื่อมกันนี่ นี่ เออ ประมาณนี้ นี่ โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ subscribe กับผมด้วยนะสำหรับคนไหนที่ต้องการร้านเติมเกมดีๆเนี่ย อย่าลืม DDEED Shop ด้วยนะ รับกดเกมหลายเกมมากๆนะทุกคน อย่าลืม DDEED Shop ด้วย แล้วคุณเนี่ยจะไม่พลาดสิ่งดีๆไป ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โอเคทุกคน ไปแล้วทุกคน บาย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 เซิร์ฟเทสอยู่ในลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับคนไหนที่ต้องการ